เคล็ดลับการหั่นวัตถุดิบที่เชฟมืออาชีพไม่เคยบอกคุณ หนึ่ง หั่นบั้งปลาแบบลายก้างปลา ผ่าบั้งเฉียงให้ชิดกระดูกสันหลังนิยมใช้กับเมนูปลาทอดซีอิ๊วหรือปลาแดง สอง เทคนิคหั่นเนื้อวัวเป็นแผ่นบาง อย่าฟันมีดให้ขาดในครั้งเดียว เพื่อป้องกันเนื้อติดมีดเหมาะสำหรับชาบูและสุกี้ สาม วิธีหั่นไตหมูทรงหางฟีนิกซ์ตัดส่วนกลางที่มีกลิ่นออกกรีดมีดเฉียงลงไปแต่ไม่ให้ขาด จากนั้นกลับด้านเรียงตัวเนื้อแล้วกรีดเฉียงอีกครั้งสุดท้าย จึงตัดขาดเหมาะสำหรับผัดไฟแรงหรือหม้อไฟสี่การหั่นกระเพาะเป็ดลายดอกเบญจมาศลอกเยื่อด้านในออกก่อนแช่เย็นช่องฟรีซสักพักจะหั่นง่ายขึ้นใช้ได้ดีทั้งผัดและชาบู ห้า เทคนิคแล่ปลาแบบมืออาชีพ ตัดครีบออกกรีดหัวและหางใช้มีดเคาะเบาๆแล้วดึงเส้นเอ็นปลาออก แล่เนื้อปลาโดยใช้มือช่วยดันมีดเฉียงไปเหนือก้างแล่ให้บางทั้งสองด้าน หก การหั่นเนื้อตามแนวเส้นใยแล้วพังผืดออกก่อนมองหาแนวเส้นใยแล้วหั่นตัดขวางเส้นใยใช้ฝ่ามือกดเนื้อไว้หั่นเป็นแผ่นก่อนแล้วซ้อนกันหั่นเป็นเส้นเจ็ด หั่นหมูต้มด้วยมีดใหญ่ ต้องใช้ความอดทนสูงหั่นให้บางที่สุดเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มถือเป็นของอร่อยชั้นยอด แปด การหั่นปลาสำหรับปลาต้มผักโดง ตัดหัวปลาผ่าตามแนวสันหลังเลาะก้างแล้วเฉียงมีดหั่นเนื้อเป็นแผ่นไม่ต้องบางเกินไปเพราะเนื้อปลาย่านุ่ม